หมุนเลยนะไม่หม e ุนก็ไม่เป็นไรนะครับชาวีแัสเต้เอบควอตชุดอะไรเนี่ยสิงเกิลดาบเปิ้ห้าหกเจ็ดแปดเบบี้จบเพลงเลยจ้าแัสเต้ควอตสิงเกิลดับเบิ้ลครับ โอเวอร์เลฟวายิกแ่เบบี้จาขะเตาะเาบวอทเกินดับเบิหวานดูดีโเลวายเบบี้เซฟเก็จ้าจะเะ ติ๊กเกอรเบิลหนาหนึ่งสองหน้าหกเจ็ดแปดพิรัตมนิดสบายนะนะพิรัตอย่าให้คุณไก่รัวไปติ๊กเด้เองตเกิรดับเบ 5, 6, ิลหน้าหกเจ็ดแปหหเแปดเอ๊ะชาจะไื้ห้า ห้าสอ,อ่สายมห้าหกเจ็ดแปดจบเพลงเลยครับแต่เพิขึ้าวีชัดเต้ฮส <laughs> ี่เกิรดับเบิล้าหกเจ็ดแเตะชวี ตีห้าวัดอ่านรอบสุดท้ายค่